สวัสดีครับคุณผู้ชมผมโอจากช่อง Living of Things วันนี้จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการในการหาช่าง สำหรับงานปูกระเบื้องในพื้นที่ขนาดเล็กๆภายในบ้านของเรา ผมว่าหลายๆท่านนะครับน่าจะประสบปัญหาเดียวกับผมนะครับ ว่าเรามีโครงการที่จะทำการปูกระเบื้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลานซักล้าง ระเบียง หรือว่าดาดฟ้ารวมถึงอาจจะเป็นเรื่องของพื้นที่จอดรถของเรา คือพื้นที่ในการปูกระเบื้องเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนัก อาจจะ สิบ ตารางเมตร สิบห้า ตารางเมตร รวมถึงอาจจะมีการปรับปรุงเรื่องของห้องครัว เราอาจจะติดกระเบื้องเฉพาะผนัง หรืออาจจะปรับปรุงทั้งห้องน้ำเลยนะครับ ก็เป็นไปได้ แต่สิ่งที่เรากังวลใจนะครับ ก็คือเอ๊ะเราจะไปหาช่างเนี่ยได้จากที่ไหน ซึ่งช่างที่เราอยากได้ก็จะเป็นช่างที่เข้าใจเรื่องของแบบด้วยนะ มีความรู้เรื่องของการทากันซึมไหม ช่างที่มาปูเนี่ยเขาสามารถที่จะปูแล้วก็ ทำให้คุณภาพของการทำงาน ต่างๆออกมาเนี่ยได้ออกมาแบบสมบูรณ์แล้วก็ไม่มีปัญหาหรือเปล่า รวมถึงช่างที่เราได้มาเนี่ยช่างจะคิดราคาแพงไหม คิดราคาเท่าไหร่ เราจะโดนโกงราคาไหม ช่างจะหนีไหม ช่างจะทิ้งงานไหม รวมถึงไอ้ผลงานที่ออกมาเนี่ยเมื่อเราใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยกระเบื้องจะหลุดไหม กระเบื้องจะระเบิดไหม กระเบื้องจะแตกไหม แล้วยาแนวจะมีความเรียบร้อย ออกมาเนี่ยสวยงามตามที่เราออกแบบไว้ไหม ผมว่าปัญหาเหล่านี้นะครับเป็นปัญหาที่ทุกๆท่านเนี่ย ผ่านมาแล้วทั้งนั้น แล้วก็กังวลใจทุกครั้งที่จะจ้างช่างเข้ามาทำการปูกระเบื้องที่บ้าน คราวนี้นะครับถ้าเรามีบริการ ในการหาช่างที่ตอบโจทย์ทำให้เราสบายใจได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็น่าจะสนใจ วันนี้ผมจึงแนะนำบริการที่เป็นบริการเกี่ยวกับการปูกระเบื้อง โดยการบริการนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างบริษัทจระเข้กับบริษัท twenty-four Fix ซึ่งบริษัทจระเข้เนี่ยเขาก็เป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการปูกระเบื้อง การซ่อมแซมเรื่องของงานร้าวรั่วซึมอยู่แล้วคุณผู้ชม ซึ่งบริการนี้เนี่ยมันก็ตอบโจทย์การใช้งานนะ เนื่องจากว่าการที่เราจะปูกระเบื้องในพื้นที่พื้นที่หนึ่งเนี่ยให้ได้คุณภาพที่ดีนะครับ ตัวช่างเองเนี่ยก็ต้องมีความรู้ความสามารถหนึ่งเลยเนี่ยเขาก็ต้องรู้ด้วยว่าต้องปรับในส่วนพื้นที่ไหมพื้นที่นั้นจำเป็นต้องทากันซึมไหม เขาก็สามารถแนะนำให้เราได้ แล้วกันซึมก็จะเป็นกันซึมที่มีมาตรฐาน รวมถึงเรื่องของแบบต่างๆ เรื่องของลายกระเบื้องต่างๆ เรามีกระเบื้องอยู่กับตัวไหม ถ้าไม่มีเขาก็มีการจัดหาเรื่องของกระเบื้องต่างๆ ให้เราได้ สำหรับการบริการนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นการบริการที่เขาเรียกว่าช่างถูกงานวัสดุถูกใจ คือเป็นการร่วมมือกันระหว่าง twenty-four Fix กับบริษัทจระเข้นะครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจในการปูกระเบื้องพร้อมสินค้านะหรือว่าพร้อมของเนี่ยก็เรียกได้ว่าให้เราเลือกได้หลากหลายเลยนะครับ เมื่อคุณผู้ชมเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอทจระเข้ ดอท ทเวนตี้โฟร์ ฟิกซ์ นะครับเขาก็จะมีหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เลือกแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกดูได้นะครับว่า เราเนี่ยมีกระเบื้องเดิมอยู่ไหม ซึ่งอันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับว่า บางครั้งเนี่ยเรามีกระเบื้องเดิมอยู่แล้ว เราไม่ได้ต้องการในส่วนของสินค้าที่เป็นกระเบื้อง แต่เราต้องการช่าง พร้อมกับตัวปูนกาว เราเลือกได้ไหม อันนี้เขาเขาตอบโจทย์เราสามารถเลือกได้เลย อย่างถ้าคุณผู้ชมมีกระเบื้องอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกตัวกระเบื้อง ได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้คุณผู้ชมกำหนดขนาดของกระเบื้อง นะครับ มีตั้งแต่ขนาด ยี่สิบห้าคูณสี่สิบ ไปจนถึง หกสิบคูณหกสิบ ซึ่งก็เป็นไซส์ขนาดกระเบื้องแกรนิโตที่เราปูพื้นนั่นเอง ถ้าเราไม่ทราบเราก็สามารถเทียบไซส์ได้คุณผู้ชมเขาจะมีเรื่องของคำแนะนำสำหรับห้องขนาดเล็กควรเลือกกระเบื้องขนาดไหน ก็จะเป็นการ บอกให้เราทราบด้วยนะครับ พื้นที่ล่ะ คุณผู้ชมอาจจะ ดูเรื่องของพื้นที่ว่าพื้นที่ที่เราปูอย่างเช่นขั้นต่ำนะครับ สิบ ตารางเมตร เราก็ใส่ไป และคราวนี้เราดูเอ๊ะเราวัดอย่างไรล่ะ สิบ ตารางเมตร ถ้าเราวัด ไม่ชำนาญเราก็มาดูเขาจะมีวิธีการสอนนะครับ ให้เราวัดพื้นที่ทั้งหมดด้วยว่า พื้นที่บ้านที่เราต้องการปูกระเบื้องเนี่ย มีขนาดเท่าไหร่กันแน่ อย่างอันนี้นะครับ ก็ในตัวอย่างเนี่ยก็ จะเป็นการวัดขนาดกว้างคูณยาวพื้นที่ A กับพื้นที่ B พื้นที่ A ก็คือ สี่ เมตรคูณ สาม เมตร ก็จะเป็น สิบสอง ตารางเมตร พื้นที่ B ขนาดเล็กนิดนึงก็คือ สอง เมตรคูณ หนึ่ง เมตร ก็จะเป็น สอง ตารางเมตร รวมกันแล้วทั้งหมดเนี่ยก็คือ สิบสี่ ตารางเมตร อันนี้เป็นตัวอย่างนะ แต่ถ้าบ้านเราเราวัดโดยพื้นที่ของเราที่ต้องการปูกระเบื้องเท่าไหร่เราก็ใส่ ขนาดนั้นไป ก็มาให้เลือกในส่วนของบริเวณต่างๆครับ ว่าบริเวณนั้นเป็นการปูกระเบื้องพื้นหรือปูกระเบื้องผนัง ห้องล่ะ เป็นห้องอะไร ถ้าเป็นห้องน้ำเขาก็จะคำนวณต่อไปว่าถ้าเป็นห้องน้ำต้องมีการทากันซึม ก็จะบวกในเรื่องของราคาเรื่องของการซึมเข้าไป แต่ถ้าเป็นห้องนอนไม่จำเป็นต้องใช้กันซึม ราคาก็จะถูกลงกว่า อันนี้ก็เป็นการคิดตามขั้นตอนในการทำงานให้แบบเสร็จสรรพเลยนะครับผมเลือกเป็นห้องน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูชั้นนะครับว่าเราเลือกเป็นชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง ถ้าชั้นสองเนี่ยมีลิฟต์ขนของไหม อันนี้เนี่ยก็จะมีผลต่อเนื่องเกี่ยวกับวิธีการในการทำงานอ่ะชั้นบนดีกว่า ชั้นบนมีไม่มีลิฟต์ขนของนะครับ ก็คือเป็นบ้านพักอาศัยเราก็เลือกปุ๊บ ไปที่การบริการสำหรับการบริการนะเขาก็มีการให้เลือกนะว่าเราจะเลือกรูปแบบการบริการแบบไหน ก็จะมีแบบปูกระเบื้องแบบไม่รวมรื้อ ปูกระเบื้องแบบรวมรื้อจะสังเกตเห็นว่าราคาก็จะต่างกันนะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าเขาจะมีค่าแรงในเรื่องของการรื้อกระเบื้องเพิ่มเติม ถ้าพื้นที่ที่เราเลือกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยมีการปูกระเบื้องมาก่อน เราก็ไม่ต้องเลือกการรื้อกระเบื้อง หรือเราจะปูทับเราก็เลือกแบบนี้ แต่ถ้าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่มีการปูกระเบื้องมาก่อน อย่างเช่นวันนี้ตัวอย่างของเราเนี่ยเป็นการเลือกปูกระเบื้องห้องน้ำ ซึ่งเราต้องการปูทับไปเลย เราก็เลือกเป็นไม่ต้องรื้อกระเบื้อง นะไม่รวมรื้อ ก็จะเป็น หกพันสี่ร้อย เขาก็จะมีรายละเอียดเห็นไหมครับ เป็นกระเบื้องการปูกระเบื้องห้องน้ำก็จะเป็นการทากันซึมนะ บวกอีก สามพัน บาท ถ้ามีการปรับระดับพื้นที่ก็จะต้องบวก ราคาเพิ่มเข้าไปนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นเรื่องของวิธีการการทำงานนะ สุดท้ายแล้วก็ประเมินราคา จะสังเกตว่าเขาจะสรุปเลยนะว่าเป็นการปูกระเบื้องไม่รวมรื้อ แล้วก็มีการบริการทากันซึม ขนาดกระเบื้อง สามสิบคูณสามสิบ พื้นที่ สิบ ตารางเมตร เป็นพื้นที่ห้องน้ำอยู่ชั้นบนไม่มีลิฟต์ ราคาคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้ามาดูเรื่องของรายละเอียดขั้นตอนการทำงานได้นะ อย่างเช่นการตรวจเช็คพื้นที่ต่างๆ ช่างจะเข้ามาดำเนินการอย่างไร รวมถึงขอบเขตการทำงาน การบริการนี้นะก็จะเป็นการบริการสำหรับการปูกระเบื้องขนาดไซส์ตั้งแต่ สามสิบคูณสามสิบ ใหญ่สุดคือ หกสิบคูณหกสิบ แล้วก็เป็นเรื่องของการบริการปรับระดับด้วยปูนทรายไม่เกิน ห้ามิลลิเมตรนะครับ ถ้าเกิดมีการปรับระดับนะ แล้วก็ปูด้วยปูนกาวด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการปูด้วยวัสดุที่เป็นวัสดุสมัยใหม่นะครับ เป็นการปูด้วยปูนกาว ไม่ใช่ปูแบบขุยหนูหรือว่าปูแบบซาลาเปาแบบเดิม อันนี้ก็จะเป็น ทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้ว่าเรื่องของคุณภาพการบริการนั้นที่จะได้หลังจากที่งานจบเนี่ยเป็นคุณภาพที่ดีนะครับ เรื่องของระยะเวลาต่างๆ ก็จะบอกเงื่อนไข นี่กรณีที่มีแบบอยู่แล้วช่างก็จะทำตามแบบนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่เราต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะ แล้วก็ในส่วนของ เงื่อนไขการรับประกันอันนี้สำคัญนะครับ เมื่อทำงานจบไปแล้วจะมีการรับประกันผลงาน หกสิบ วัน อันนี้ก็จะเป็นการรับประกันที่ร่วมกับบริษัท ยี่สิบสี่ fix นะครับ สุดท้ายแล้วนะราคาค่าแรงปูกระเบื้องรวมวัสดุจะออกมาที่ เก้าพันสี่ร้อย บาทนะมีส่วนลดให้ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือราคาสุทธิอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท เมื่อเราหาร สิบ ตารางเมตรเข้าไปนะ ที่เราใส่เข้าไปเบื้องต้นเนี่ย ก็จะตกอยู่ที่ตารางเมตรละ แปดร้อยเก้าสิบแปด บาท แปดสิบ สตางค์ ในกรณีที่มีการปูเพิ่มเติมมากกว่านี้เนี่ย เขาก็จะมีการคิดในส่วนของค่าแรงกับค่าของเพิ่มเติมไปนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะ เลือกการบริการได้ สอง แบบนะ คุณผู้ชมก็จองบริการเลยก็ได้ หรืออาจจะขอคำแนะนำเพิ่มเติมก็ได้ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ คราวนี้ในกรณีที่ เรายังไม่มีกระเบื้อง ระบบนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เริ่มตั้งแต่เราไม่มีกระเบื้องไม่มีแบบเลย คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกได้แบบว่าไม่มีกระเบื้อง นะเขาก็จะให้เราเลือกว่าคุณต้องการแบบปูกระเบื้องแบบไหน พื้นหรือผนัง สมมุติผมต้องการปูกระเบื้องพื้น เขาก็จะมีภาพ เป็นรูมไอเดียมาให้เลยนะครับ ว่าเราสามารถที่จะเลือกได้นะ เช่น อันนี้ผมต้องการเป็น Amazon พื้น Amazon สีนี้ถูกใจไหม หรือต้องการเป็นสีดำ เลือกไปตามที่เราต้องการนะครับ สมมุติผมเลือกเป็นตัว Prado Grey ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ สเต็ปที่สอง เขาก็จะให้เราเลือกว่าแล้วยาแนวอ่ะ อยากได้ยาแนวสีอะไร สีขาวไข่มุก สีครีม สีเทาปะการัง สีเทาธรรมชาติ สีเทาแกรนิต สีดำลิกไนท์ น้ำตาล อันนี้ก็เลือกได้นะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นสีเทาปะการัง หลังจากนั้นเนี่ยก็กรอกรายละเอียดเพิ่มเติมคุณผู้ชม ขนาดพื้นที่จากเดิมเราใช้ขนาดพื้นที่ สิบ ตารางเมตรขั้นต่ำ การเผื่อ สำรองนะครับ เขาก็มาดูว่าเอ๊ะทำไมเราจะเผื่อกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเรื่องของตัวกระเบื้อง การเผื่อสำรองของตัวกระเบื้องหมายความว่าในกรณีที่เราซื้อกระเบื้องไปเนี่ยในการทำงานเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องของความเสียหาย เกิดจากการปู เกิดจากการตัด รวมถึงในอนาคตคุณผู้ชม ตัวกระเบื้องเนี่ย เมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับ เขาจะมีเฉดสีณวันที่เขาผลิต แล้วก็ที่เราไปซื้อเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยรุ่นนี้มันอาจจะไม่ได้ผลิตแล้ว การที่เราทำการปูกระเบื้อง ทุกครั้งเนี่ยเขาจึงต้องมีการซื้อกระเบื้องเผื่อไว้ อาจจะสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เผื่อเสียหายแล้วก็เผื่อการซ่อมแซมในอนาคต อันนี้เขาจะแนะนำไว้นะครับ ก็ซื้อเพิ่มไป แล้วก็เป็นการปูพื้นนะครับ ห้องอ่าผมเป็นห้องน้ำ เลือกชั้น ผมเป็นชั้นสองไม่มีลิฟต์เหมือนเดิม แล้วก็กดไปที่เลือกบริการ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเลือกเป็นปูกระเบื้อง แบบ ไม่รวมรื้อ กระเบื้องไม่รวมรื้อ อันนี้คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าราคาเนี่ยจะสูงกว่า เมื่อกี้นะครับที่เราเลือกเป็นเรามีกระเบื้องแล้ว ซึ่งเขาก็จะรวมในส่วนของค่ากระเบื้องไว้ให้เรานั่นเอง ทากันซึมด้วยไหมทานะครับ แล้วก็ประเมินราคา ราคาที่ออกมานะก็จะเป็นเรื่องของการปูกระเบื้องไม่รวมรื้อ รวมบริการทากันซึมสิบตารางเมตรนะครับ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำชั้นสองไม่มีลิฟต์ แล้วก็จะมีเรื่องของวัสดุกระเบื้องก็คือลายกระเบื้องเป็นพลาโดเกร สียาแนวเป็นเทาปะการัง ขั้นตอนการทำงานก็จะเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ราคาที่ออกมาก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทหักส่วนลดแล้ว ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท พูดง่ายๆว่าก็จะแพงกว่าเมื่อกี้ถูกไหมเพราะว่าตัวครั้งแรกที่เราเลือกเนี่ยเรามีกระเบื้องแล้วหรือเราไปเลือกซื้อกระเบื้องด้วยตัวเอง แต่อันนี้เราไม่มีกระเบื้องเราซื้อพร้อมกระเบื้องพร้อมยาแนวไปด้วยราคาก็จะสูงขึ้น คุณผู้ชมก็สามารถที่จะนำราคาต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปเปรียบเทียบได้นะครับคุณผู้ชมว่า เอ๊ะถ้าเราเลือกระหว่างค่าแรงแล้วมีกระเบื้องเองหรือว่าซื้อกระเบื้อง ด้วยตัวเองเนี่ยไปออกแบบเองแบบไหนที่เราถูกใจมากกว่ากัน ก็สามารถที่จะเอาราคาแบบนี้ ไปทำการเปรียบเทียบได้นะครับ ซึ่งนี้ผมถือว่าเป็นข้อดีนะที่เราได้รู้ราคาก่อน ในการตีราคา ก็สามารถที่จะ ใช้งานหรือว่าเลือกใช้งานได้นะครับ ตามความเหมาะสมของคุณผู้ชม สิ่งที่ผมชอบก็คือหนึ่งเลยคือเรื่องของ เรามั่นใจได้แน่ๆว่าคุณภาพในการปูเนี่ยเป็นการปูกระเบื้องแบบใหม่ก็คือ การใช้ตัวปูนกาว ซึ่งตัวนี้จะลดปัญหาเรื่องของกระเบื้องเนี่ยไม่เต็มแผ่น กระเบื้องโก่งจนแตก หรือว่ากระเบื้องหลุดล่อนไปได้เยอะเลย ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของสินค้าต่างๆที่นำมาใช้เนี่ยก็จะเป็นของจระเข้ด้วย อันนี้ก็เป็นข้อดีหรือคือเป็นของเขาทั้งหมด ต่อมาคือเรามั่นใจได้ว่าหลังจากจบงานไปแล้วเนี่ยถ้างานมีปัญหาเขามีการรับประกันอยู่ที่ หกสิบ วัน สำหรับเรื่องของราคานะครับคุณผู้ชมก็ต้องทำการเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณาข้อดีข้อเสียนะว่า เรา ต้องการแบบไหนนะครับ ต้องการคุณภาพงานระดับไหนแล้วราคาเนี่ยรับได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ จะให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเลือกช่างที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ได้วัสดุที่ตรงตามมาตรฐานเนี่ยมาใช้งานเพื่อให้งานของเราออกมาดีที่สุด ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด แล้วก็มีเรื่องของการรับประกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับในการเลือกช่าง สำหรับงานปูกระเบื้องในพื้นที่ขนาดเล็ก ภายในบ้านของเราในครั้งหน้า และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living of Things ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ